สวัสดีคนดูด้วยจ้า ฮัลโหลได้ยินเราไหมฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีคนดูด้วยนะครับไปะ ได้เวลาที่เราจะต้องเล่นเกมแล้วฮะ Pumpkin Panic ปลูกต้นไม้กันดีกว่าแบบน่ารักน่ารัก สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ทำไมเราอยู่ทำไมคุณถึงอยู่ที่เตียง เราต้องทำงานที่ฟาร์มด้วยแล้วนะลุกขึ้นมาเร็ว ไปกัน <laughs> กดอะไรเก็บกด F นะฮะ F เป็นการเก็บของ อุ้ยน่ารักนะภาพน่ะ นะครับน้องอีกาบอกให้เราไปทำฟาร์ม ต้องทำฟาร์มนี้ก่อน อุ้ยขี่แม่เราตุกี้ <laughs> โอเคได้เลย เขาบอกว่าเราสามารถปลูกผักในบริเวณนี้ได้นะฮะ กด F นะฮะ เพื่อทำการขุดเจาะ เพื่อการ ตึ๊กตึ๊กโอ๊ยโอ๊ยเพื่อการวาง โอ๊ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว แล้วยังไงต่ออีกอ่ะ รดน้ำยังไงเมื่อกี้กดลืมอ่าน อ๋อ ไปบานในการรดน้ำนะฮะ ถ้าเราต้องการที่จะเติมน้ำนะ บอกว่ามี อยู่ตรงไหนอะ อ๋อ นี่ไง มีบ่อน้ำให้เรากด F ค้างไว้ นี่คือได้น้ำแล้วเหรอ ไม่รู้ <laughs> แล้วไงต่อ ถ้าเราต้องการที่จะอัปเกรดเครื่องมือนะฮะ หรือว่าจะซื้อ resource ใหม่ๆ you can do it ในโต๊ะที่อยู่ในบ้าน โอเค ได้เลยฮะ ไม่ค่ะไม่เผาค่ะ นี่ workbench เนาะ อ่า น้ำนู่นนี่นั่น แต่เรายังไม่มีตังค์นะครับ ทำอะไรไม่ได้นะ แล้วอย่างไรต่อ นี่คือโต๊ะอะไร อันนี้เราก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ให้กด R ไม่ใช่ R คือไฟ อ๋อ เราสามารถใช้ไฟได้ไง lantern <laughs> อะไรของแอมมี่เนี่ย สวัสดีคนดูด้วยนะครับ แล้วยังไงต่อ เก็บเก็บเก็บ มันยังไม่มืด มันยังไม่มืด เอาต้นไม้เติบโต กด F เพื่อใช้โต๊ะ โต๊ะไม่มีอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นโต๊ะรีไซเคิลเหรอ โอเค แล้วนี่ไงน้องสุนัขอ่ะ เฮ้ย เรายังไม่มีน้องสัตว์เลี้ยงเลย ไม่ต่อหรอคุณ อะไรทั้งนั้นแหละ เราต้องไปเติบโต เราต้องไปเติบโต โอเค ไป to sprint shift วิ่งเหรอ อ๋อ เขาต้องไปแล้ว เราสามารถกดวิ่ง เออ <laughs> สวัสดีครับคุณกระปวย สวัสดีคุณฟ้าหลังฝน สวัสดีงานเล่นเกม สวัสดีคุณดูด้วยนะฮะ <laughs> มาถึงก็ตายให้ดูคนดูเลยครับ ไปไปใหม่ <laughs> ไปใหม่ไปใหม่ ไม่สวัสดีเหรอ สวัสดีน้อย น้ำ น้ำ อ๋อ นี่คือเกจรดน้ำอยู่ด้านนี้ไง ด้าน ด้านขวามือ โอเค กดวิ่งได้ กดวิ่งได้เพื่อหนีมันนะ โอเค โอเค แล้วเมื่อกี้มันจะมีศัตรูมา มันจะมีผีมา แล้วเราแอบในบ้านได้ไหมอะ จะได้ปะ เราแค่แอบในบ้านตลอดไป รดน้ำหรือชี้ใส่ รดน้ำ รดน้ำ เฮ้ย มีเรือด้วย เฮ้ย ไฮโซ ไฮโซ ใช้ไม่ได้อ่ะ อ๋อ ต้องการไม้หก หญ้าหก โอเค เอ๊ะทำอะไรไม่ได้นะ ไม้หกหญ้าหกแต่เรายังไม่มีที่ขุดเจาะ โอเคโอเค เราฝั่งนี้นี้เราค่อยออกมาเหรอ ไม่ออกมาไม่ได้ ถ้าเราออกมาเมื่อกี้เราจะตุยไม่ใช่หรอ แค่ที่วิ่งมันวิ่งไม่ทันจริงๆนะ ผีมันวิ่งเร็วมากเลยอะ ไงอะ ตอนกลางคืนเหรอ อ๋อ แล้วกดไฟอย่างงี้ปะ ผีก็ไม่มาละ เข้าบ้านแล้วนอน นอนไม่ได้ <laughs> ถ้าเราอยู่แค่ข้างในบ้านเงี้ยผีมันจะเข้าบ้านเราได้ไหม เรื่องเหรอ โอเคครับห้ามกดเปิดไฟใช่ไหม แล้วมันจะเข้าบ้านเราได้ไหม ยังไม่มืดเลยเพิ่งเข้าบ้านเหรอ คือต้องอยู่ข้างนอกเหรอ โอเค เราฟังเสียงนะ ถ้าเราฟังเสียงแล้วเราค่อยหนีใช่ปะ เราค่อยเข้าบ้านใช่ไหม ปลูกผักไม่ได้แล้ว เราไม่มีน้องผักครับ น้องผักเราต้องซื้อก่อนน่ะ เกม เอ่อ Pumpkin Panic ฮะ Pump นี่ไงผี Pumpkin Panic อันนี้คือเสียงปะ <laughs> อู้ ทำไงอะ มัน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 ไปยัง โอเคได้เลยค่ะ เดี๋ยวรถใหม่ เออเออมันจะไม่ไป ปักกี้ปักกี้เพิ่งทำมีตัวผีหลอกอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันไปแล้วมันไปแล้ว ไม่เห็นจะยากเลยเกมแค่นี้เองเหรอ แล้วเก็บไม้โอเค เก็บไม้เพื่อไปตกปลา ปักกี้เห่าอะไรนักหนามีไม่เข้าใจ ได้เลยเดี๋ยวไปเติม เก็บไม้ก่อน โอเค แล้วก็รดน้ำต่อ พักกี้ พอเลย ที่ทางมันไม่น่า เป็นอะไร เอาอยู่นั่นแหละเป็นอะไร ที่ทาง มันมีไม่ชอบนะ น้ำต่อ เก็บได้แล้ว ก็ปลูกต่อ ก็รดน้ำต่อ ออกเกมมาทำแค่นี้เหรอทำแค่นี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอพอเราเจอปีศาจเราก็กลับแค่นั้นน่ะนะ จะยากเลย แล้วเราตายได้ไงวะ ต้องเห่าไปที่ประตูอ่ะน่าจะเห่าคนเสียงดังข้างบ้านละมั้ง เด็กๆอะไรเงี้ย ผมไปอุ้ยแม่เราตกกี้ อุ้ยไอ้บ้าอ๋อต้นไม้ กี้ อะไรเดี๋ยวผมไปดูหมาแป๊บนึงนะโอ๊ย โอ๊ยหูฟังเกี่ยวหูพี่เราไปดิ เหมือนจะฟังแล้วเข้าใจ โอเคมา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 นี่มามานี่มา มาแบบไหมเล่นกับหมามีเหรอ เล่นอะไรกับหมามีหมามีเกม ได้ อย่าแอบในบ้านนานมันจะมีตัวใต้เตียงเฮ้ยจริงเหรอผมไม่ได้แอบผมแค่จะมาฟาร์มของไม่ใช่ผมจะมาซื้อของ นี่ ผมก็ซื้อมั่วซั่วไงผมก็ไปต่อ ก็ใช้ของยังไงอะกดปลูกของยังไงอะอ๋อมันต้องเป็นปลูกองุ่นเหรอ อ๋อนี่ไงเฮ้ยพี่ถัง เสียงอะไรอะ เดี๋ยวว่ามันมีตายแล้วเนี่ยอยากเห็นหรือเปล่า มันเป็นอะไรแล้วเหรอ ก็ดูดิก็กำลังจัดการหมาอยู่อะ จะสำเร็จไหมวันนี้แต่ฉันจะได้ปลูกสิ่งอื่นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะผมว่าหมามันดู ขอดูกล้องหน้าบ้านแป๊บนึง หมาเป็นไรเนี่ย อยู่หน้าบ้านนะลูก เป็นอะไรอะหนู อย่าดื้อกับหมามีนะลูกนะหมามีจะโดนผีฆ่าตายเห็นไหม โอเคผมพอเข้าใจเกม <laughs> พอเข้าใจเกมที่ตายไวๆ เติมน้ำเติมน้ำ เติมน้ำอย่าบกพร่องโอเคแล้วก็รดน้ำต่อ อย่าบกพร่องอย่าบกพร่องแล้วก็เติมใหม่ เอ้ยพี่ถังนั่งดีๆโอ้ วิ่งหนีผียังไงอะมันไม่เห็นจะวิ่งเร็วเลยสปรินยังไงไม่เห็นจะปรินได้เลย มันหลอกหรือเปล่า น้ำต่อ เติมน้ำต่อ อัพลองเกิบเหรออ๋อโอเคโอเค ได้เลยได้เลยอัพเกิบอัพเกิบ เก็บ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 แล้วปลูกต่อ แงบแงบ แงบแงบ แงบ แงบ เอ้ยมา เออเหมือนฉี่จริงว่ะเพิ่งเห็นเลยเนี่ยเพิ่งสังเกต รดน้ำเก็บน้ำขึ้นมา แล้วโอ้โหรดบ่อยจังวะลูก เก็บขึ้นมา เฮ้ย easy เกม ผมจะไม่ตายรอบนี้ผมพูดเลย โอ้ยพี่ถังแต่อาจจะตายเพราะหมา ผมมีเงินสิบห้าบาทเองน้อยจัง ไม่ลืมรดน้ำ มาแล้ว มาแล้วใช่ไหม เข้าบ้านเข้าบ้านโอเค แล้วก็อะไรอัพลองเกิดวิ่งได้สิบหรอซื้อกุญแจดีกว่าไหมหรือว่าเราปลูกแค่ผักผักเดียวไปเลยได้ไหมไม่ปลูกผักอื่นแล้วทั้งนั้นแหละ <laughs> โอเค มีไหมหรอ เอาอะไรดีอะต้องต้องซื้ออะไรอะ หรือว่ายังไม่จำเป็น อัพนี้แล้วกันเผื่อต้องวิ่ง กุญแจสักหนึ่งอัน ต้นไม้สักสองอัน สองอัน จูเลยจูเลยต้นไม้ให้หมด นี่ไง แล้วเราก็ออก โอ้โห น้ำหมดแล้ว เติมน้ำเติมน้ำ นี่ก่อนนี่ก่อน เติมน้ำ อ๋อ น้ำมันตะเกียงเหรอ โอเคโอเคโอเค โอ้ยน้ำหมด น้ำหมดไวมาก ว่าต้องซื้อไอ้นี่น้ำมากกว่าถังน้ำเยอะๆด้วยอ่ะ เหมือนทำงานแข่งกับเวลา อันนี้รอไปก่อน อันนี้กัน น้ำมันตะเกียงคือแสดงว่ามันจะต้องมืดเหรอ เราต้องออกมาข้างนอกตอนมืดเหรอ รอก่อน มีถัง แล้วก็คือปลูกอยู่แค่ผักเดียวเท่านั้นแหละ ผักอื่นไม่ปลูกละตอนนี้ไปไม่ทันน่ะ ที่จะไม่ตุยในบ้าน แต่มันไม่เห็นมีอะไรพี่เก็บอีกเลย ต้องเก็บไม้นี่ใช่ปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ซื้ออะไรได้อีกอะ กวางเลี้ยงได้ด้วยเหรอโอเคโอเค ที่เราไอ้นี่ดีกว่า เราอัปเกรดนี้ อัปเกรดนี้อีก อ่ากลัว จับกวางมาขายเหรอ ไปจับที่ไหนต้องออกไปข้างนอกสิ ประตูยังออกไม่ได้เลยอ่ะ ชิมิชิมิ อีกไหมกัน พี่ทางหนูจะมาเอาแต่ใจไม่ได้นะ ขนมแบบนี้ยังไม่ให้กินนะลูกนะ พี่ทางพอแล้ว นี่มืดแล้วมืดแล้วเรานอนไม่ได้หรอ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอแสงสว่าง เรานอนได้ไหมอะ เฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้าน นอนได้ไหม กลัว นอนไม่ได้ด้วยเหรอ อันนี้คือน้ำมันตะเกียงเหรอ ซื้อเลยกลัว <laughs> น้อง เช้านี้น้องน่าจะต้องการอะไรก็ไม่รู้อะน่าจะอยากกินอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราต้องออกเหรอ กลัว พี่ทางมามีกำลังไม่เข้าใจน้องอะน้องเป็นอะไรเมื่อกี้น้องยังนิ่งอยู่เลยพี่ทาง โอ้ยพี่ทาง พอแล้วลูก เข้าใจมันมาเป็นไรเนี่ย มาแล้วปะเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ มันมีเสียงดนตรีอ่ะ รีบเติมไปไหนกลัว ไม่ได้ ผมว่าผมทำไม่ได้ หมายถึงผมตอนนี้ผมเล่นไม่ได้ โอ้ย น้องเจ้า พูด อันนี้คือเป็นการ stream เถียงกับหมา สวัสดีคุณบีครับ ว่าหมาผมต้องการความรัก เดี๋ยวผมมาขึ้นเล่นใหม่นะทุกคน ผมไปก่อนแล้ว ไม่ไหวอะหมา เอาแต่ใจอะ เออเล่นไม่ได้เลยอะ เดี๋ยวผมมา stream ใหม่นะทุกคน เดี๋ยวผมไปโอบหมาก่อน ขอบคุณหัวใจส้มนะคะคุณบี เดี๋ยวคุณบีบ่ายๆมาเล่นวาโลไหม โอเค เดี๋ยวผมขึ้น stream ใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายนะฮะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เจอกันครับ เจอกันครับ มาผมต้องการความรัก โอ๊ย